เคาะมันลงมาจ้ะ256 บาท อ่ะ คูณมาจ้ะ คูณแตกนะจ๊ะ แตกเถอะนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เออ คูณ3มาแต่ไม่แตกว่ะ โอเค เงินรางวัลรวมของเรา 3,814 บาท ถือว่าดี ถือว่าเด็ด ถือว่าเลิศนะเพื่อน โอเคเลยซอแนะนำซอได้กำไรมา 3,000 นะเพื่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆพบกับช่อง TURBO NO.1 เหมือนเดิมนะจ๊ะกับซอโบจ้าวันนี้เราอยู่กับ ปิญาต้าวินนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ซอพกทุนมา 2,000 เนาะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อใครอยากเล่นตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ วันนี้นะเดี๋ยวซอจะซื้อ feed นะสอนการซื้อ feed เรามาลองซื้อ feed ดูจากคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วเนาะว่าเอ้ยซอเล่นเกมนี้ซื้อ feed ให้ดูหน่อยโอเควันนี้ซอก็มาจัดให้นะจ๊ะ ซอซื้อ feed 1,500นะจ๊ะ โอเค แต่มันเข้าอยู่แล้วจ้ะก็เดี๋ยวมาลองดูว่า feed ของพิเนต้าจะให้เราเท่าไหร่เนาะ โอเคจ้าตัวเธอ6 บาท มาอีกไหม ไอ้เคไม่ลงนะจ๊ะ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะเพื่อนๆ5 แถว โอเค ถ้าไอ้เคบับลงนะมันเป็นเคบับเนาะ นี่แหละบาพริกหยวกมาจ้า สวยจ้า102 บาทสวยจ้า124 บาทสวยจ้า คูณ5ไปจ้ารางวัลก้อนโตไปนะจ้า <laughs> ยืมรถไอติมมา620 บาทถือว่าดีถือว่าเด็ดนะจ๊ะโอเค คูณ11นะเดี๋ยวจะสอยลงมาจ้ะตัวเธอนั่นไง หมับเข้าไปอีกครับเลิศจ้ะ517 บาท รถไอติมมา511 บาทเลิศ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  อ่ะไปก่อน10 บาท ตัวคูณลงหน่อยสิจ๊ะ คูณลงหน่อยได้ไหมจ๊ะ เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะอ่ะคูณ13ไปจ้ารางวัลก้อนโตไปจ้าว้าวรางวัลไม่กล้ามาแล้วจ้า910 บาทไอติมจอดไอติมจอด อ่ะ โผล่มาตัวหนึ่งนะ scatter แหมถ้าเคลงตัวนะเลิศนะ ไป10 บาท ตอนนี้อยู่ที่คูณ13นะเพื่อน อ่ะ อ่ะ2 บาท ตัวคูณไม่แตกนะจ๊ะ ตัวคูณไม่แตกนะ เงินรางวัลรวมของเรานะจ๊ะ 2,075 บาทโอเคได้อยู่ ได้กำไรมา500 บาท เราก็ไปกันต่อสิจ๊ะกลัวอะไร ซื้อเพิ่มไปเลยจ้ะ ถือว่าให้ดีอยู่นะสำหรับซอนะโอเคซอเพิ่มฟีดไปนะ 2,250 บาท ดูซิว่านางจะให้เราเท่าไหร่ โอเค15หมุนไป15หมุนของเรา ก็ลองดูนะ เพื่อนๆคนไหนนะอยากให้ซอเล่นเกมอะไรก็เม้นมาบอกเนาะเดี๋ยวซอไปลองไปเล่นให้ก็เหมือนอย่างคลิปนี้แหละ ซอก็มาลองเล่นให้นะจ๊ะ อุ้ยตัวคูณเลิศค่ะ ตัวคูณมาอีกจ้ะ ดีจ้ะ อ้าวไปจ้ะอยู่ที่คูณ7สวยจ้ะ129 บาท นะสวยจ้ะ สวยจ้ะคูณเป็น10จ้ะ204 บาท ลงมาจ้า 2,000 เนาะ 2,040 บาทโอเคถือว่าสวยมาก สวยมากด้วยนะสวยมาก คูณ2ไม่แตกจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ เฮ้ย scatter มาฮัลโหล หยุด โอเค คูณ12ไปจ้ะ103 บาท เคาะลงมาจ้าหมับเข้าไปจ้ารันก้อนโต1,024 1,242 บาทโอ้โห24 บาทอะไรเราบ้าบอ โอเคดี พินเนต้านะเพื่อนๆซอแนะนำว่ะเลิศว่ะ ซื้อฟีดโอเคนะ ซอว่าให้ดีแตกดีนะตัวคูณก็ลงด้วย เพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปมาจ้าไปกดไปตามได้แล้วเกิดใครทุนไม่ถึงก็ไม่ต้องซื้อฟีดเท่าซอเนาะไม่ต้องบ้าบอเหมือนซอนะค่อยๆซื้อฟีดไปก็ได้ น่ะ สำหรับฟีดซอว่าโอเคนะพินเนต้าเข้าดีนะ เข้าสวยนะเพื่อนๆ หมุนสุดท้ายจ้ะ ตัวคูณไม่ลงนะจ๊ะเคาะไม่ได้เคาะไม่ลงแล้วโอเค 3,309 บาทเลิศค่ะเลิศค่ะเลิศจ้าซอได้กำไรมา 1,600 เนาะโอเคเพื่อนๆถือว่าดีถือว่าเด็ดนะจ๊ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อรออะไรจ๊ะ ก็ถือว่าหมุนทุกครั้งซอได้กำไรหมดเลยเว้ย เนี่ย scatter มันเข้าอยู่แล้ว โอเค15หมุนไปแล้วกันจ้ะเธอ ไปจ้ะ บ่นอะไรเดี๋ยวมับนี่จ้าสวยจ้า120 เอแตกต่อจ้า78 บาทอุ้ยตัวคูณดีมากเลย498แล้วจ้า เลิศค่ะ เลิศค่ะแต่ตัวคูณยังไม่แตกนะตัวเธอ คูณเด็ดจ้ะ คูณเข้าดีจ้ะเลิศค่ะ85 บาทไม่เป็นไร นั่นแหละ108 บาทสวยจ้ะคูณเพิ่มไปจากคูณ14ไปแล้วตอนนี้ โอ๊ยว่าไม่ได้นะพี่เดต้าคูณ14ไปจ้ารางวัลก้อนโตนะจ๊ะ 2,562 บาทโอเคถือว่าดีถือว่าเด็ดนะเพื่อนๆพี่เดต้านี่ซอนแนะนำว่ะเลิศว่ะ เลิศจริงเลิศจริงอะไรจริงนะ เอ้ย ตัวคูณลงมาอีกจ้ะเลิศค่ะ เคาะมันลงมาจ้ะ480 บาท ดี ดีนะเพื่อนๆใครอยากเล่นอยากตามนะลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะไปกดไปตามได้เลยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ซอเด้อ มา ตัวคูณไปจ้ะคูณ19แล้วจ้าว่าไม่ได้นะจ๊ะ เคาะมันลงมาจ้ะ256 บาท อ่ะคูณมาจ้ะ คูณแตกนะจ๊ะ แตกเถอะนะ อ่ะ ไม่เป็นไร คูณ3มาแต่ไม่แตกว่ะ โอเคเงินรางวัลรวมของเรา 3,814 บาทถือว่าดีถือว่าเด็ดถือว่าเลิศนะเพื่อนๆโอเคเลยซอแนะนำซอได้กำไรมา 3,000 นะเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยวซอไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะใครอยากให้ซอเล่นเกมอะไรก็เมนมาบอกเนาะเดี๋ยวซอไปลองไปตามให้อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะเดี๋ยวซอไปก่อนนะจ้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.